ตรงนี้เป็นยอดเขานะคะ สูงสุดตรงนี้เลยนะคะ ประมาณ 1,500 เมตรนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นไก่หลงเงินนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไหน สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้ประมาณ 8 องศานะคะ ค่าขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นรถยนต์นะคะ ก็ 200 นะคะ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะ 200 บาทนะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ก็เป็นทางนะคะ เป็นแม่น้ำค่ะ เป็นทางขึ้นเนาะ ทางโน้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะ